ช่วงนี้ทุกคนคงจะรู้สึกว่าไทม์ไลน์เงียบๆ ใช่ค่ะ แอดก็รู้สึกเหมือนกัน เพราะน้องลิซ่าเงียบจากโซเชียลไปจริงๆ โดยเฉพาะ Instagram ที่หายยาวกว่า 14 วัน ซึ่งสำหรับน้องถือว่านานมากนะ และจังหวะที่ทุกคนเริ่มคิดถึงนี่แหละ ข่าววงในจากสื่อต่างประเทศก็โผล่มาแบบแง้มๆ ว่าเหตุผลที่น้องลิซ่าเงียบ ไม่ใช่เพราะพักผ่อน แต่เพราะกำลังซุ่มทำเพลงใหม่สำหรับมินิอัลบั้มอยู่ค่ะ ซึ่งแอดขอบอกเลยว่า ข่าวนี้ไม่ได้มาลอยๆ เพราะมันดันไปตรงกับข้อมูลก่อนหน้านี้ ว่าลิซ่ากำลังเตรียมมินิอัลบั้มเพื่อปล่อยในปี 2026 พอดี แบบนี้จะบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แอดก็ไม่ค่อยเชื่อนะ ทีนี้ที่มันน่าลุ้นสุดๆ คือ เนื้อหาในอัลบั้มยังไม่มีใครรู้จริงๆ ว่าจะออกมาเป็นแนวไหน มีแต่การคาดเดาล้วนๆ บางก็เดาว่าอาจเป็นเพลงใหม่ทั้งอัลบั้ม บางก็ลุ้นแนว EDM หนักๆ จากโปรดิวเซอร์ระดับ hitmaker หรือบางคนก็โยงไปไกลถึงเพลงประกอบภาพยนตร์ในเรื่องไชโกกันเลยนะ ซึ่งจุดนี้แอดว่าไม่ใช่คิดกันไปเอง เพราะก่อนหน้านี้ Lakeshore Records ค่ายเพลงระดับโลกที่เชี่ยวชาญด้านซาวด์แทร็กภาพยนตร์ ซีรีส์ และเกม ดันมากดติดตามน้องลิซ่าไว้ก่อนแล้ว มันก็เลยทำให้แฟนๆ อดคิดไม่ได้ว่า หรือเรากำลังจะได้เห็นลิซ่าในจักรวาลเพลงประกอบภาพยนตร์จริง ๆ ก็ได้ แต่ย้ำอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ทั้งหมดยังเป็นแค่การคาดเดา สิ่งที่ยิ่งทำให้เรื่องนี้น่าติดตามเข้าไปอีกคือ คอนเซปต์และแนวเพลงยังเป็นปริศนา ไม่มีหลุด ไม่มีใบ้ ไม่มีอะไรเลย ไม่รู้ว่าน้องลิซ่าจะต่อยอดจากอัลบั้ม Alter Ego ที่เดายากสุดๆ หรือจะยกระดับไปอีกขั้นแบบที่ไม่มีใครคาดถึงอีกครั้ง พูดตรงๆในมุมแอดนะคะ น้องลิซ่าเป็นศิลปินที่ยิ่งเงียบ แปลว่ายิ่งกำลังทำของ และทุกครั้งที่เงียบ ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังเลย รอบนี้ก็เหมือนกัน ปี 2026 ดูท่าจะไม่ธรรมดาแน่นอน แอดว่าแฟนๆ เตรียมใจ เตรียมพื้นที่ในเพลย์ลิสต์ไว้ได้เลย เพราะถ้าน้องลิซ่าขยับเมื่อไหร่ มีสะเทือนทั้งวงการแน่ค่ะ และแอดมีบทความที่แฟนๆ ของน้องลิซ่าได้อ่านแล้วต้องยิ้มค่ะ เพราะบทความจากเว็บไซต์ทันหุ้นชิ้นนี้ อ่านแล้วแอดบอกตรงๆว่า ปลื้มใจแทนแฟนๆ น้องลิซ่ามากเลยค่ะ นี่ไม่ใช่บทความอวยศิลปิน แต่เป็นบทวิเคราะห์เชิงเศรษฐกิจ ที่วางน้องลิซ่าไว้กลางกระดานประเทศแบบชัดเจนมาก อย่างแรกที่เขาเขียนแบบไม่อ้อมค้อมเลยคือ น้องลิซ่าคือเครื่องมือหลักของชาติ ด้านการท่องเที่ยว บทความระบุชัดว่า ททท แต่งตั้งลิซ่าลลิสามโนบาล เป็นทูตการท่องเที่ยวไทย Amazing Thailand Ambassador ปี 2569 และไม่ใช่ตำแหน่งเชิงสัญลักษณ์สวยๆ ถ่ายรูปแล้วจบ แต่นี่คือการวางแผนงานระดับประเทศ เป้าหมายคือ โปรโมทประเทศไทยสู่สายตาชาวโลก ยกระดับภาพลักษณ์ไทยเป็นจุดหมายปลายทางคุณภาพ และดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติคุณภาพสูง โดยเฉพาะกลุ่ม long haul แอดอ่านตรงนี้แล้วรู้สึกเลยว่า รัฐไม่ได้มองน้องเป็นแค่ดาราดัง แต่มองเป็นกลไกในการขับเคลื่อนประเทศจริง ๆ ต่อมาข้อที่ 2 อันนี้คือประเด็นที่แรงมาก ลิซ่าคือ Soft Power ที่รัฐคาดหวัง ททท ตั้งเป้าจากแคมเปญที่น้องลิซ่าเป็นศูนย์กลางว่า จะดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่ม 5-10 ล้านคนในปี 2566
ขอเน้นนะคะ นี่ไม่ใช่คำพูดลอยๆ แต่มันคือการตั้งตัวชี้วัดผลการดำเนินงานที่สำคัญระดับชาติค่ะ
แปลว่าอะไร แปลว่ารัฐมองน้องลิซ่าเป็นแรงขับทางเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์ แต่เป็นการลงทุนที่ต้องวัดผลได้จริง ข้อที่ 3 บทความอธิบายละเอียดมาก ลิซ่าเท่ากับหน้าตาของแคมเปญระดับโลก น้องจะแสดงใน TVC หลัก 60 วินาที ตัดเป็นเวอร์ชั่น 30 วินาที 15 วินาที และ trailer รวม 4 ชิ้น ถ่ายภาพนิ่ง 12 ภาพ เปิดตัว TVC มกราคม 2569 และมีอีเวนต์ Exclusive ที่แฟนคลับเข้าร่วมได้ด้วย แอดขอสรุปให้เข้าใจง่ายๆ ตรงนี้เลยนะคะ ตลอด 1 ปี น้องลิซ่าจะเป็นภาพจำของประเทศไทยในสายตาคนทั้งโลก และข้อที่ 4 คือมุมมองเชิงยุทธศาสตร์ที่ทันหุ้นเขียนได้เฉียบมาก ลิซ่าคือตัวเชื่อมตลาดยุโรปและอเมริกา บทความวางบริบทไว้ชัด นักท่องเที่ยว long haul จากยุโรปกับอเมริกากำลังฟื้นแรง เป็นกลุ่มที่ใช้เงินสูง พักนานและคุณภาพสูง การเลือกน้องลิซ่าซึ่งมีฐานแฟนระดับโลกโดยเฉพาะฝั่งตะวันตก คือยิงตรงไปที่ตลาดคุณภาพ ไม่ใช่เน้นจำนวน แต่เน้นมูลค่า และข้อสุดท้ายที่แอดอ่านแล้วขนลุกค่ะ บทความนี้กำลังบอกว่า น้องลิซ่าไม่ใช่ศิลปินดัง แต่น้องคือทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศ เป็น Soft Power ที่รัฐวางแผนใช้อย่างเป็นระบบ บทความจากทันหุ้นไม่ได้พูดถึงลิซ่าในฐานะข่าวบันเทิง แต่พูดถึงน้องในฐานะกุญแจสำคัญในการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวไทยสู่ตลาดโลก นี่ไม่ใช่ข่าวแฟนคลับ แต่มันคือข่าวเศรษฐกิจ ข่าวนโยบาย และภาพลักษณ์ประเทศที่มีชื่อลิซ่าอยู่ตรงกลางแบบเต็มภาคภูมิค่ะ